สุด work ประกันภัยรถยนต์3บวกสุด work ของไทยพัฒนาประกันภัยคุ้มครองมากกว่าใคร ไม่ว่ารถจะตกข้างทางไทยพัฒน์ก็ซ่อมให้ รถจะพลิกคว่ำกี่ตลบไทยพัฒน์ก็ซ่อมให้ รถจะชนกับใครไทยพัฒน์ก็ซ่อมให้ หรือรถจะเสียกลางทางเหรอไทยพัฒน์ก็พร้อมที่จะช่วยได้ บอกเลยว่าเหมาะสำหรับคนรักรถอย่างพวกเรา เพราะบริการให้ครบจริงๆ ไทยพัฒน์3บวกสุด work ตกถนนพลิกคว่ำเราซ่อมให้จากไทยพัฒนาประกันภัย
โอ้ยเผลอหลับในขับตกข้างทาง ประกันจะคุ้มครองไหมเนี่ย
พี่เรามีประกัน3บวกก็จริงนะ แต่เขาไม่คุ้มครองแน่เลย เพราะเราขับตกข้างทางเอง
ว่าต้องซ่อมเองเหรอเนี่ย
แต่ถ้าประกันภัยรถยนต์3บวกสุด work ของไทยพัฒนาประกันภัยเราซ่อมให้นะ
รถตกข้างทางเนี่ยนะ
ใช่ครับ ไทยพัฒน์ซ่อมให้
แล้วรถพลิกคว่ำฝุ่นตลบล่ะ
ใช่ครับ ไทยพัฒน์ก็ซ่อมให้
แล้วเราขับไปชนคันอื่นล่ะ
ใช่ครับ ไทยพัฒน์ก็ซ่อมให้ทั้งสองฝ่ายเลย
Work
และแถมบริการช่วยเหลือรถเสียฉุกเฉินฟรีไม่จำกัดครั้งด้วย
สุด work
ไทยพัฒน์3บวกสุด work ตกถนนพลิกคว่ำเราซ่อมให้จากไทยพัฒนาประกันภัย คนใช้รถรู้ดี ปัญหาไม่ได้มีแค่เรื่องอุบัติเหตุ แต่ยังมีเรื่องแบตเสื่อมน้ำมันหมดรถเสียเกียร์ดังเบรกพังยางระเบิด โอ้ย เยอะ จะเลือกทำประกันรถยนต์ก็เอาที่สบายใจ แต่ถ้าดูแลแบบชุดใหญ่ไฟกระพริบทั้งเรื่องเคลมเร็ว เอาใจใส่ลูกค้าเป็นอย่างดี มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด 24 ชั่วโมงฟรี มีรถยกรถลากต้องที่บริษัทไทยพัฒนาประกันภัย เรียกว่าดีต่อใจ แชร์วนไปสิครับ บริษัทไทยพัฒนา
ประกันภัยรถยนต์ประเภท3บวกของไทยพัฒนาประกันภัย ไม่เพียงการให้ความคุ้มครองเมื่อรถเกิดอุบัติเหตุชนกัน แต่ยังให้ความคุ้มครองในกรณีรถตกข้างทาง หรือรถพลิกคว่ำและยังมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด 24 ชั่วโมง จากประสบการณ์ยาวนานกว่า 77 ปีของการให้บริการประกันภัยรถยนต์ มีสาขาคอยให้บริการทั่วทุกภูมิภาค ไทยพัฒนาประกันภัย เครือข่ายทั่วไทย มั่นใจในประสบการณ์